เมียหลวงบุกงานแต่ง หน้าใหม่อย่างสวย ขึ้นศาลฟ้องเมียน้อยสามแสน ผัวต้องเสียดาย จากข่าวดังสนั่นโซเชียล กรณีจอย เมียหลวงถือทะเบียนสมรส บุกงานแต่งสามีกับเมียน้อย งานนี้หลายคนเห็นใจเธอทั้งนั้น ไม่เว้นแม้กระทั่งแม่ผัว ที่ในงานแต่งก็บุกไปด่าลูกชาย และตบหัวลูกเข้าเต็มๆ ต่อหน้าพระ งานนี้จอยสู้ไม่ถอย เดินหน้าฟ้องเมียน้อย จะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นโดยความคืบหน้าล่าสุด สิบห้า มิถุนายน หกสี่ จอยสร้างความฮือฮาอีกครั้ง หลังจากที่โพสต์ภาพแต่งหน้า ทำผม แต่งตัวสวย โดยจอยถือทะเบียนสมรสอีกครั้ง งานนี้ไม่ได้ระบุจะไปงานแต่ง แต่จะไปขึ้นศาลใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ต่อสู้เรื่องคดีความที่ถูกคู่สมรสและเมียน้อยหนีไปแต่งงานใหม่ ทั้งที่เธอยังคงมีสถานะเป็นเมียตามกฎหมายครบถ้วนโดยจอยได้ระบุว่าเรื่องที่ขึ้นศาลวันนี้คือการฟ้องเรียกค่าเสียหายจำนวน สามแสน บาท โดยทิ้งท้ายว่าขอรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น หวังว่าเธอเมียน้อยจะมา โดยจอยเมียหลวงพร้อมทนายพัฒน์หรือทนายอนุสรณ์ทนายความเข้าไกลเกลี่ยให้การสืบพยานโจทก์ตามนัดที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชัยนาท อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทโดยทนายพัฒน์กล่าวว่าวันนี้เป็นวันนัดพิจารณาไกลเกลี่ยให้การหรือสอบพยานโจทก์ต้องดูว่าทางจำเลยจะมาหรือไม่ ไม่มีความกังวลใจอะไร เพราะพยานหลักฐานในคดีนี้มีความชัดเจน หากวันนี้ฝ่ายจำเลยไม่มาต้องสืบพยานฝ่ายเดียว ถ้าวันนี้เขามาอาจจะไกลเกลี่ยเรื่องตัวเลข หรืออาจเป็นการสืบพยานไปเลยก็ได้ ที่ผ่านมายังไม่ได้มีการรับการติดต่อจากฝ่ายจำเลยเรื่องการต่อรองตัวเลขด้านคุณจอยเมียหลวงเผยว่าไม่ทราบความเคลื่อนไหวของสามีเลย เนื่องจากได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านของตัวเองแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันเลย การมาวันนี้มั่นใจเต็มร้อย โดยได้ยื่นเรียกค่าเสียหายไป สามแสน บาท เรื่องที่ฝ่ายโน้นจะฟ้องกลับยังไม่เห็นมีความเคลื่อนไหวอะไร แต่หากจะฟ้องขอให้จ่ายส่วนนี้มาก่อน เรารับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงหน้าตาของเมียหลวงที่สวยขึ้นไปทำอะไรมาคุณจอยได้บอกว่าได้ไปให้คลินิกชฎาลักษณ์เขาโมหน้าให้ใหม่ ทำหลายอย่างเช่น ทำตา จมูก เสริมฟิลเลอร์หน้าผาก ลักยิ้ม คาง วันนี้ดีใจจัดช่างแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้า รองเท้า พร้อมขึ้นศาล พร้อมฟาดมาก โดยทั้งนี้พบว่าทนายพัฒน์ได้ถ่ายภาพกับแม่ของสามีคุณจอย ซึ่งเดินทางมาในวันนี้ด้วย พร้อมระบุแคปชั่นว่า สวัสดี ใครทีมแม่ผัวแห่งชาติ ใคร เอฟ ซี ยกมือขึ้นครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ